ปล่อยรถไหลครับให้ข้างรถทางด้านซ้าย ห่างจากรถกระบะคันด้านหน้าประมาณหนึ่งเมตรนะ และเราจะต้องหยุดรถให้ท้ายรถเราตรงกับท้ายรถกระบะแต่ถ้าระยะการหยุดเรายังไม่แม่นเราขับเดินหน้าไปก่อนครับให้หน้ารถเราเลยหน้ารถกระบะไปก่อน ขึ้นไปครับ อ่าแล้วก็เบรกเบาๆครับหยุดอ่าแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง อ่าแล้วก็หันมองข้างหลังครับถูกต้องโอเคปล่อยรถไหลครับให้ท้ายรถเรา อยู่ตรงกับท้ายรถกระบะนะ หรือจะให้ท้ายรถกระบะก็คือตรงไฟท้ายสีแดงอยู่ประมาณกลางกระจกสามเหลี่ยมนี้ โอเคนะได้นะ ได้ละประมาณนี้เลยนะครับหยุดรถปุ๊บเราจะถอยเข้าซองทางด้าน ซ้าย
ด้านซ้าย
เพราะช่องว่างอยู่ด้านซ้ายเราก็หมุนซ้ายให้สุดครับค่อยๆหมุนนะอย่าไปหมุนเร็วหมุนแรงกระแทกพวงมาลัยนะถ้ากระแทกพวงมาลัยระบบพวงมาลัยจะเสียเร็ว โอเคแล้วก็มองกระจกมองข้างด้านขวามีรถทางขวาไหม
ไม่มี
อ่ะปล่อยรถไหลช้าๆครับให้ท้ายรถด้านขวาอยู่ตรงกับไฟท้ายด้านในของรถกระบะเพราะเขานำหน้ารถไปฝั่งตรงข้ามกับเรา แต่ถ้าเขานำหน้ารถไปทางเดียวกับเราก็จะเป็นไฟหน้าด้านซ้ายติดกับฟุตบาทโอเค อีกนิดนึง เป็นไฟท้ายด้านในหยุด
อืม
อ่ะแล้วก็เมื่อกี้เราหมุนขวาสุดคืนกลับให้พวงมาลัยล้อตรง นับหนึ่ง โอเคให้โลโก้หงายมาสองครั้งนี่คือพวงมาลัยตรงล้อตรงแล้วนะโอเคปล่อยรถไหลครับ ให้ด้ามจับประตูนะครับ อยู่ ตรงกับฟุตบาท ลงไปนิดนึง อีก พอประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ เราจะหมุนพวงมาลัยครั้งสุดท้ายหมุนขวาให้สุดเพราะท้ายรถเราเอียงมาทางด้านซ้ายเราก็ต้องหมุนตรงข้ามหมุนขวาให้สุดเลย แล้วก็ปล่อยรถไหลช้าๆครับ มองหน้ารถ นะครับว่าจะปัดชนท้ายรถเขาไหม ช้าๆอ่ามองกระจกซ้ายช้าๆอ้าวหยุด ถ้าเราถอยต่อไม่ได้ เพราะช่องแคบ เราอาจจะไม่สามารถถอยได้ครั้งเดียวได้เราหยุดรถ เพราะล้อเรา ใกล้จะชนฟุตบาทหยุดปุ๊บคืออะไรกลับให้ล้อตรง สองรอบโอเคแล้วก็เข้าเกียร์ดี มองไปข้างหน้าหน้ารถเอียงขวาเอียงเยอะเลยหมุนซ้ายให้สุดก่อนอย่าเพิ่งขยับรถนะถ้าขยับรถจะทำให้เรายากขึ้นและอันตรายด้วยโอเคปล่อยรถไหลหมุนซ้ายสุดแล้วปล่อยรถไหลให้รถเราตั้งตรงให้มากที่สุดอีกนิดนึง อีกพอสมมติได้แค่นี้หยุดเมื่อกี้เราหมุนซ้ายคืนขวากลับให้โลโก้หงายขึ้นมาสองครั้งหนึ่ง สองพวงมาลัยตรงรถตรงเรียบร้อยเข้าเกียร์ อาร์ ถอยหลัง แล้วมองกระจกมองข้างด้านซ้ายหยุดรถก่อนนะหยุดรถก่อนมองกระจกมองข้างด้านซ้ายเห็นว่าท้ายรถเราเอียงด้านไหนอยู่ เอียงซ้ายอยู่เอียงเยอะอ่าหมุนขวาให้สุดเอียงด้านซ้ายหมุนขวาเอียงเยอะก็หมุนเยอะหมุนให้สุดเลย โอเคแล้วปล่อยรถไหลช้าๆข้างหน้าไม่ชนแน่นอนมองกระจกมองข้างด้านซ้ายแล้วมองด้านหลังด้วยฟังเสียงเซ็นเซอร์ด้วยมองกระจกข้างซ้ายให้รถตรงขนานกับฟุตบาทตรงหรือยังหยุด เมื่อกี้แล้วหมุน ขวาสุดคืนกลับซ้ายโลโก้หงายมาสองครั้งนับหนึ่ง นับสองโอเคครับดึงเบรกมือแล้วเข้าเข้าเกียร์ P parking อ่าเปิดตัวให้ดูนะ นี่ชิดฟุตบาทแล้ว นะครับโอเค เราจะขับออก นะครับ ถ้าเรามองข้างหน้าแล้วคิดว่าเราไม่สามารถหมุนขวาออกไปได้เหยียบเบรก แล้วก็ลดเบรกมือลงเข้าเกียร์ อาร์ ถอยหลัง อ่าแล้วปล่อยรถไหลนะครับฟังเสียงเซ็นเซอร์นะมองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวาด้วยมี กระจกหลังก็มองกระจกหลังแต่ครั้นี้ไม่มีกล้องเราต้อง มองกระจกข้างซ้ายข้างขวาแล้วฟังเสียงเซ็นเซอร์ถอยนิดนึงได้อีกนิดนึง พอแล้วก็เข้าเกียร์ D เปิดไฟเลี้ยวขวาหมุนไฟขวาให้สุด
มีคนมามีคนเดินมา
สุดเลยสุดเลยครับหมุนไว้สุดก่อนหมุนให้สุดก่อน โอเคแล้วก็มองกระจก
มีคนเดินมา
อ่ามีคนกำลังเข็นของมาใช่ไหมรอให้คนไปก่อนเพราะนั้นก่อนที่เราจะขับออกไปสำคัญ มากๆต้องมองกระจกมองข้างด้านขวา มีคนเดินมาไหมมีมอไซค์มีรถมาไหมโอเคหลังคนนะ ปล่อยเบรก แล้วมองหน้ารถด้วยว่าพ้น ท้ายรถเข้าไหมสลับมองกระจกขวา เอาหยุดก่อน อ่าพอหน้ารถพ้นปุ๊บเคลื่อนไหวกลับ ยังไม่ครบหยุดก่อนหยุดก่อนหมุนสุดต้องคืนสองรอบหยุดก่อนหยุดก่อน มองกระจกมองข้างด้านขวามองอย่างนี้ไม่เห็นมีรถแต่ถ้าเหลียวไปมองดู เห็นไหมเพราะนั้นจุดนี้คือจุดบอดเลยแหละหลายคนนะขับออกไปนะครับโดยไม่หันศีรษะไปมองเนี่ยมองแต่กระจกอย่างเดียวเนี่ยอันตรายกับหลายคนแล้วนะหันศีรษะไปมองมีใครไหม
อืม ไม่มี
อ่าไม่มีใครมองข้างหน้าครับปล่อยรถไหล แล้วก็หมุนซ้ายเลย หมุนซ้ายครับ โอเครถตรงขึ้นกลับ โอเคครับอยู่